มีเพื่อนๆถามมานะคะว่า การที่เราสมัครโปรแกรม Affiliate แล้วเราจะดูค่าคอมยังไงคะพี่เปิ้ล เพราะว่าเข้าไปดูในเครื่องมือของ Affiliate ใน Facebook อ่ะเขาไม่ขึ้นค่าคอมให้เราเห็นเลย พี่เปิ้ลจะบอกว่าถ้าเราสมัครโปรแกรมนี้แล้วนะคะ เราจะต้องไปดูค่าคอมที่ Shopee ค่ะ ในแอปของ Shopee ถ้าเรากดเข้าไปที่ Shopee อะค่ะ แล้วก็ไปที่ฉัน ถ้าอยู่หน้าจอหลักนะ ไปเลือกที่ฉันนะคะ พอเลือกที่ฉันเสร็จแล้วก็ไปเลือกที่โปรแกรม Affiliate พอโปรแกรม Affiliate เขาก็จะขึ้นโชว์ให้เราเห็นนะคะว่าค่าคอมเราได้เท่าไหร่ เราสามารถดูได้ แบบ 7 วัน 30 วัน 60 วัน หรือเราจะเลือกระยะเวลากำหนดจากวันนี้ถึงวันนี้ ก็เลือกดูค่าคอมของเราได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยมาแจ้งให้ทุกท่านได้เข้าใจตรงกันว่า โปรแกรม Affiliate นั้นก็คือเราจะได้เงินจากค่าคอมของแอป Shopee นั่นเอง และถ้าเราสะสมครบ 100 บาทขึ้นไปนะคะ ทุกสิ้นเดือนและกลางเดือน Shopee เขาประมวลผลเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะโอนเงินเข้าให้บัญชีที่เราผูกไว้กับ Shopee นั่นเองค่ะ แจ้งเพื่อทราบกันนะคะ